ไม้ลองดูดิครับนี่แปลงของลุงเนี่ย ต้นไม้ที่ไม่ตายก็เช่น ดูไม้ป่า เช่นกระถินนรงค์กระถินเทพา ยางนาและก็นุ่น ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมมาอยู่ที่แปลงน้ำท่วม ตอนนี้นะนี่สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยน้ำมันจะท่วมโดยทั่วไปเนี่ยนะทุกปี ทุกปีนะ มันจะท่วมตั้งแต่กันยาครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงตุลาส่วนใหญ่ประมาณ2 เดือน บางปีอาจจะถึงกลางเดือนพฤศจิกา ปีที่แล้วเนี่ยแหละ นานมากเลยเนี่ยตอนนี้สภาพคือถ้ามันท่วมเต็มที่เนี่ยก็ร่วมๆนี่แหละครับ ประมาณหน้าอกเลยบางทีถึงหัวก็มีนั่นนะคือลุ่มๆนะ นี่คือละแวกนี้แต่ว่ามันไม่นานหรอกนะครับบางทีมันท่วมคันถนนเพิ่มขึ้นมาเลยอ่ะทีนี้มาเราอยากจะมาคุยเรื่องนี้ว่าไผ่ที่อยู่ในแปลงนี้ มันมีหลายตัวที่ทนน้ำท่วม อันดับแรกเลยกิมซุ่งครับ กิมซุ่งมีหลายชื่อนะ ผมว่าน่าจะรู้กันแล้วเนาะตัวอย่างสักนิดหนึ่งแล้วกันกิมซุ่งลืมแรงอินโด เขียวเขาสมิง นะคร่าวๆนี่นะก็ประมาณนี้นะ ที่คนรู้จัก ก็มีนี่นะครับแล้วก็ไผ่เหลืองครับ ไผ่เหลือง ไผ่เหลืองนี่ก็ทนน้ำท่วม แล้วอันโน้นนู่นเดี๋ยวไปชี้ด้วยนั่นหรือคุณไปถ่ายให้เห็นไหมอันนี้คือไผ่ตัน ไผ่ตันไหหลำครับตัวนี้ที่เราเพิ่งจะค้นพบว่าเอ้ยไม่ตาย นะได้จากบางวิทย์มานะครับนี่รู้จักกันแล้วนะ1 2 3แล้วนะนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง จริงๆเราก็เพิ่งค้นพบครับว่าไม่ตายนี่มาดูครับ Asian lemon ไม่ตายครับ นี่ก็แช่เลยครับไม่ตายอันนี้เราเพิ่งจะมาเริ่มปลูกนะไม่ใช่ไผ่เหลืองนะครับ Asian lemon แต่ที่ตายพูดสักนิดก็ได้ที่ตายไปเนี่ยนะเสียดายเหมือนกันละ Black Asper นะครับนั่นน่ะ โอ้โหกำลังจะมาเร่งขยายซะหน่อยตายไผ่ เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยตายหมดเลยเนี่ย Black Asper อยู่เนี่ย2กอด้วยโอ้เสียดาย โอเคอันนี้ไม่ตายนะครับ Asian lemon ทีนี้ที่เราเรียนรู้มาแล้วเดี๋ยวลุงไปคุยตรงโน้นก็คือ ไผ่สีสุก ไผ่ป่า ไผ่น้ำเต้าไผ่กำยาน นะครับพวกนี้จะไม่ตายนะครับ มันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้ามขวานนี้เราก็เรียนรู้มาไม่ตาย ทีนี้ลองเพิ่มอีกหน่อยคือต้นไม้ลองดูดิครับนี่แปลงของลุงเนี่ย ต้นไม้ที่ไม่ตายก็เช่นดูไม้ป่าเช่นกระถินนรงค์กระถินเทพา ยางนาและก็นุ่น พวกอะไรรู้ไหม อันนั้นก็คือตะโนด ไม่ตายอยู่แล้วนะครับพวกนี้ นะอ้าวเรามาดูกันครับนี่ แล้วถ้าเกิดเรา ที่นี่นะ ที่นี่ก็มีคำแนะนำจากกูรูหลายท่าน <laughs> ส่วนใหญ่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนๆกันหรือว่าเป็น กัลยาณมิตรทางใต้เขาแนะนำว่า ถมดีกว่าเพราะที่เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงเลยหรือจะหายไปหน่อย ติดเราเนี่ยเป็นบ่อลูกรังบอกอย่างนี้ครับที่นี่นะ ถ้าเอาดินตัวเองถมตัวเองเนี่ยนะเขาบอกเลย1 เมตรคือ 60,000 บาทต่อไร่1 เมตรนะให้ถมสูงขึ้นมาจากพื้นดินนะ1 เมตรน่ะ 60,000 บาทต่อไร่ถ้า2 เมตรก็คือ2เท่าเข้าไปก็คือประมาณ120,000ถ้าเมตรครึ่ง 90,000เขาบอกอย่างนี้นี่คือที่เราได้ข้อมูลมาเอาดินตัวเองถมตัวเองนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาบอกมันถูกถ้าเทียบกับทางใต้แพงกว่านี้เยอะนี่ถ้าถมแล้วเนี่ยมันไม่มีการท่วมเลยเนี่ยมันก็จะประหยัดพูดง่ายนะเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วมูลค่าที่ดินมันก็จะเพิ่มด้วยนะครับอันนี้มันก็ให้เห็นนะครับว่าแปลงเนี้ย ฟังเสียงนี่ กำลังมีรถขึ้นคุณสวยเลยคุณดู ไกลลองซูมดิเห็นแล้วเห็นแล้วนะ เนี่ยบ่อลูกรังก็อยู่ตรงนี้เลย ถ้าสมมุติเราไม่เอาที่ตัวเองนะก็เอาบ่อลูกรังแต่คนที่เขาบอกราคาเนี่ยคือเอาจากตัวเอง ได้น้ำด้วยนะครับก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าสำคัญคือเงินแหละนะครับ อันนี้ของลุงนี่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ กำลังให้มองหน่อยไหมโอ้โห เป็นแปลงเลยครับแต่มันแหว่งมันก็มีนะครับโดนไฟไหม้โดนโอ้ยสารพัดแปลงนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์เรื่องของไผ่ทนน้ำท่วมทวนอีกทีนึงนะทวนอีกทีนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพูดไปเรื่องอื่นแล้วมันจะมั่วไปเรื่อย1กิมซุ่ง2ไผ่เหลือง3ไผ่ตันไหหลำ4ไผ่กำยาน5ไผ่น้ำเต้าอันที่6ไผ่ ตัวโน้นที่เอามาใหม่ Asian Lemon อันที่7น้ำขวาน7แล้วเนาะลำมะลอกลืมบอกลำมะลอกอีกตัวหนึ่งลำมะลอกไผ่ป่าไผ่สีสุก เมื่อกี้พูดซ้ำเปล่าไผ่ป่าไผ่สีสุกครับแต่ว่าสีสุกทองสีสุกดำมีอีก โอเคเลยโอเคนะครับนี่คือไผ่ทนน้ำท่วมครับ ขอบพระคุณในการติดตามนะครับวันนี้มาดูสถานที่จริงเลยว่าดูเนี่ยมันยืนได้ไม่ตายนะโอเคครับ